สวัสดีครับ เนื่องจากเหตุการณ์บ้านเมืองหลังวันที่ แปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา หลายคนคงอยากไปเที่ยวจังหวัดลำพูนมากขึ้นใช่ไหมครับ วันนี้ผมจะพาไปดูเมืองที่มีประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมยาวนานสถานที่ท่องเที่ยวเยอะ มีที่ไหนน่าสนใจบ้างไปดูกันเลยครับ อำเภอที่ยอดฮิตของการท่องเที่ยวจังหวัดลำพูนที่สุด น่าจะเป็นอำเภอลี้นะครับ ถ้าพูดถึงสถานที่ทางธรรมชาตินะ เพราะว่าอำเภอนี้มีอุทยานแห่งชาติแม่ปิงครับ ซึ่งอุทยานแห่งชาติแม่ปิงจะเป็นอุทยานเป็นอุทยานแห่งชาติที่กว้างใหญ่ไพศาลมากนะ แล้วก็มีสถานที่ท่องเที่ยวภายในอุทยานเยอะนะครับ ที่เด่นๆเลยคือน้ำตกก้อหลวงครับอ่ะใครเคยไปบ้าง สวยงามไหม แล้วก็ปึ้งอีกที่หนึ่งก็คือจุดชมวิวผาแดงหลวงครับ เขาบอกว่าเป็นเป็นจุดชมวิวที่ชมพระอาทิตย์ขึ้นนะ ได้สวยงามแทบจะที่สุดในภาคเหนือแล้วล่ะ แต่ชอบต้องใช้การเดินเท้าที่ไกลหน่อยนะครับ แล้วก็มีแก่งก้อครับ แก่งก้อนี่ก็จะเป็นสถานที่ที่แบบเป็นเวิ้งน้ำที่เป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆของแนวคิดทำภาพยนตร์คิดถึงวิทยานะครับ ก็เป็นภาพยนตร์อินดี้ร้อยล้านนะ ใครเคยไปดูบ้าง เป็นภาพยนตร์ที่บทดีมากเลยนะครับ ก็นี่แหละเขาก็เอามาจากแก่งก้อนี่แหละ นอกเหนือจากนั้นก็จะมีทุ่งกิ๊กลานกลางเต็นท์มากมายครับ ก็เต็มอุทยานเลยนะ ถือว่าเป็นที่ที่น่าไปเที่ยวมากนะครับ นอกจากอำเภอลี้จะมีสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติเยอะแยะมากมายแล้ว ยังมีสถานที่ทางประวัติศาสตร์ และโบราณสถานเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระพุทธบาทผาหนามนี่ใครเคยไปแล้ว ข้างบนก็คือวิวสวยมากนะครับ ถ้าดวงดีก็คือทะเลหมอกเห็นได้แทบจะ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะ วัดแห่งนี้ วับไปอำเภอทุ่งหัวช้างนะครับ ก็จะมีพระธาตุดอยกวางคำนะ รอยพระบาทบนก้อนดิน ชมวิวทิวทัศน์ที่วัดพระธาตุดอยตุงซาวา กางเต็นท์พักผ่อนที่หลายดอยแคมป์และเช็คอินอ่างเก็บน้ำแม่ปันเด็ง อำเภอบ้านโฮ่งชมกับนกยูงไทยตามธรรมชาติที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าบ้านโฮ่งจะอยู่ช่วงประมาณเดือนตุลาคมถึงกุมภาพันธ์ของทุกปีนะครับ เดินป่าศึกษาธรรมชาติที่ดอยกาญ ชมวิวทิวทัศน์สวยงามที่ถ้ำหลวงผาเวียง และสักการะพระเจ้าตนหลวงของบ้านโฮ่งนะครับ อำเภอแม่ทา อำเภอนี้หลายคนรู้จักก็จะต้องเป็นสะพานขาวทาชมพูอยู่แล้ว แล้วก็จะมีอุโมงค์รถไฟขุนตาลที่คนมักจะไปถ่ายรูปกัน และอุทยานแห่งชาติขุนตาล มีอ่างเก็บน้ำอีกอันหนึ่งผมจำชื่อไม่ได้นะครับ อำเภอป่าซาง คำนิยามบอกว่าโดดเด่นด้านวัฒนธรรมชาวยองงานหัตถกรรม ทอผ้าฝ้าย และลำไยรสดี สถานที่ท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมสุดพีค และวัดที่สวยงามวิวภูเขา วัดพระพุทธบาทตากผ้า อำเภอเวียงหนองล่อง ห้ามพลาดเลยคือ ฝายวังปาน และมีวัดที่สวยๆเก่าแก่เก่าแก่เยอะมากอำเภอนี้ แหล่งปั้นหม้อน้ำดินเผาสันเหมือง อำเภอบ้านธิ อ่างเก็บน้ำแม่ธิ วัดพระธาตุดอยเวียง และวัดพระธาตุดอยงุ้ม คาเฟ่ธรรมชาติมากมาย ปิดท้ายด้วยอำเภอเมืองก็สองสถานที่หลักๆที่ไม่ควรพลาดเลยก็คือวัดพระธาตุหริภุญชัย แล้วก็วัดพระธาตุดอยติครับ ซึ่งก็จะมีก็จะมีครูบาศรีวิชัยองค์ขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ ก็คือบุคคลที่มีคุณูปการต่อจังหวัดลำพูนนะครับ แล้วท่านก็เป็นคนลำพูนด้วยนะ จุดชมวิวของวัดพระธาตุดอยติก็สวยงามนะครับ มุมกว้างสวยมากๆเลย คนลำพูนถึงแม้ว่าจะเปิดรับความเจริญแค่ไหน แต่ก็ยังชอบความเงียบสงบสไตล์ตัดตอนยอนเรื่อยๆนะครับ ใครอยากมาสัมผัสบรรยากาศที่ผสมผสานความลงตัวของบรรยากาศผู้คนและแหล่งท่องเที่ยว ฟีลลิ่งต่างๆในจังหวัดนี้นะครับ ก็คือมาเที่ยวก็ได้นะ เอ๊ะ หรือจะย้ายไปเป็นคนลำพูนดีนะ